สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ วันนี้พาพี่พาน้องมากินข้าวแลงนะครับ นี่ครับมื้อนี้ก็ได้ ผัดกะเพราปลากระป๋องครับมื้อนี้ มาแซ่บๆนำกันเด้อครับ ครับข้าวสวยร้อนๆเนาะครับเนาะ ทักทายทุกคนครับผม เป็นกำลังแรงใจให้กันเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็สู้งานต่อครับผม โอ้ เปิดน้ำในห้องน้ำครับผมลืมไว้ เดี๋ยวขออนุญาตไปปิดแป๊บนึงมาคุยกันต่อครับ มาแล้วครับผมมาครับ มื้อนี้ก็ได้ผัดกะเพราปลากระป๋องนะครับเนาะ เมนูเฮ็ดเองนะครับ เนี่ยครับประมาณนี้ มาเด้อครับกินข้าวนำกันครับผมสุผู้สุคนครับ เป็นเมนูง่ายๆเนาะครับเนาะ มาครับ อืม แซ่บอยู่ครับ อันนี้คือข้าวแลงผมนะครับเนาะ ขออนุญาตครับ สำลักครับผมมันแซ่บหลาย <coughs> อ่านี่คือข้าวแลงผมนะครับเนาะ กินแล้วก็พักผ่อนมื้ออื่นลุยงานต่อครับ สู้ๆนะครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับผม สำหรับมื้อนี้ก็นอนหลับฝันดีนะครับเด้อมันๆเฮงๆสู่คนครับผมที่เข้ามารับชมครับผมสวัสดีครับ